ครับสวัสดีครับผมนายภัคพงษ์เทวิพัฒน์ผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรีนะครับในฐานะของประธานกรรมการโรคติดต่อจังหวัดเพชรบุรีนะครับขออนุญาตนำเรียนนะครับสถานการณ์โรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สิบเก้า ระลอกใหม่ของจังหวัดเพชรบุรีนะครับเนื่องจากจังหวัดเพชรบุรีของเรานะครับอยู่ ในบริเวณนะครับใกล้เคียงกับการแพร่ระบาดของโรคไวรัส โคโรนาหรือโควิด สิบเก้า ระลอกใหม่นะครับดังที่ทราบอยู่แล้วว่านะครับที่จังหวัดสมุทรสาครนะครับแล้วก็จังหวัดเพชรบุรีของเรานะครับอยู่ในเขตสุขภาพที่ห้านะครับซึ่งได้รับเป้าหมายนะครับในการดำเนินการที่จะใช้การตรวจเชิงรุกนะครับหรือ Active Case Finding นะครับเพื่อที่จะหาผู้ที่มีข่ายในการที่จะติดเชื้อนะครับซึ่งในช่วงแรกนะครับจังหวัดเพชรบุรีนะครับก็ได้รับนะครับเป้าหมายมาประมาณ สามพัน คนเศษนะครับขณะนี้ก็มียอดที่เพิ่มขึ้นนะครับในส่วนนี้เนี่ยการดำเนินการของจังหวัดเพชรบุรีนะครับเราได้มีการเตรียมการนะครับสถานที่หากพบผู้ที่อยู่ในข่ายที่ติดเชื้อนะครับโดยได้ดำเนินการนะครับเปิดที่เรียกว่า Hospital นะครับหรือหอควบคุมโรคนะครับซึ่งในจังหวัดเพชรบุรีเองนะครับก็มีสองแห่งด้วยกันนะครับที่อำเภอบ้านแหลมนะครับแล้วก็ที่อำเภอท่ายางนะครับซึ่งกระบวนการต่างๆนะครับเป็นไปตามมาตรฐานนะครับของกระทรวงสาธารณสุขก่อนที่ดำเนินการนะครับเราได้ไปสำรวจนะครับตามแบบมาตรฐานของกระทรวงสาธารณสุขนะครับรวมทั้งการ ไปทำความเข้าใจนะครับกับพี่น้องประชาชนนะครับถึงมาตรการต่างๆซึ่งมีทั้งในส่วนของขยะติดเชื้อนะครับจะเป็นข้อกังวลนะครับของพี่น้องประชาชนนะครับการเลือกสถานที่นี่นะครับจำเป็นที่จะต้องใช้สถานที่นะครับซึ่งเราได้เลือกเอาโรงแรมที่ได้มาตรฐานนะครับเพราะฉะนั้นในโรงแรมที่ได้มีมาตรฐานนี่นะครับในเรื่องของการบำบัดนะครับระบบน้ำเสียท่อน้ำทิ้งอะไรต่างๆนะครับก็จะเป็นไปตามที่ทางการกำหนดนะครับแล้วก็ผู้ติดเชื้อนะครับก็ได้รับการบริการและอำนวยความสะดวกนะครับเป็นที่พึงพอใจครับ ครับขณะนี้นะครับทางจังหวัดเพชรบุรีเองนะครับก็ได้ทำการตรวจเชิงรุกนะครับแล้วก็หลังผลการตรวจทั้งหมดนี่นะครับประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน คนเศษนะครับปรากฏว่าพบผู้ติดเชื้อเพียงแค่สามสิบสองรายด้วยกันนะครับก็ถือเป็นตัวเลขที่นะครับค่อนข้างต่ำนะครับก็คิดว่าในทางระบาดวิทยาเนี่ยก็ถือว่าอยู่ในสถานการณ์ที่ควบคุมได้ครับ
จังหวัดเพชรบุรี ข้อมูลณวันที่ ยี่สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีผู้ติดเชื้อทั้งสิ้น สามสิบสอง ราย รักษาที่ Hospitel สอง จำนวน สิบหก ราย Hospitel สาม จำนวน สี่ ราย และโรงพยาบาล สิบสอง ราย สำหรับผู้สัมผัสเสี่ยงสูง จำนวน สี่สิบเอ็ด ราย แบ่งเป็นรักษาที่ Hospitel สอง จำนวน สิบเก้า ราย และ Hospitel สาม จำนวน ยี่สิบสอง ราย รวมทั้งสิ้น เจ็ดสิบสาม ราย
ในประเด็นที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเพชรบุรีนำทีมโดยนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดเพชรบุรีนะครับขอส่งข่าวข้อมูลกรณีโควิด สิบเก้า ซึ่งเกิดขึ้นในจังหวัดเพชรบุรีในส่วนที่จะบอกก็คือการป้องกันการป้องกันก็เหมือนวัคซีนวัคซีนการป้องกันที่ดีที่สุดก็คือการใช้หน้ากากไม่ว่าพี่น้องจะใส่หน้ากากผ้าหน้ากากอนามัยรวมทั้งคำว่ามือมือของพวกเราต้องสะอาดโดยวิธีสบู่หรือแอลกอฮอล์หรือเจลเมื่อไปสถานที่ที่มีพร้อมประเด็นถัดมาก็คือไม่ไปที่หนาแน่นจุดคัดกรองต่างๆที่เราผ่านถ้าหนาแน่นก็หลีกเลี่ยงและที่สำคัญที่สุดนะครับถ้าท่านเข้าไปแล้วมีบริการแอปพลิเคชันหรือแพลตฟอร์มที่เรียกว่าไทยชนะหรือแอปพลิเคชันที่ท่านมีในโทรศัพท์มือถือหมอชนะก็จะเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับเฝ้าระวังตัวเองถ้าท่านอยู่ในกลุ่มเสี่ยงหรือมีญาติพ่อแม่พี่น้องคนรอบข้างเข้ามาหรือประวัติไปที่เขตพื้นที่ควบคุมเข้มงวดสูงสุดก็ได้รับการคัดกรองทดสอบโดยเร่งด่วนก็หวังว่า พวกเราชาวเพชรบุรีหรือชาวไทยคงแคล้วคลาดปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า เราจะสู้ไปด้วยกันครับ
แผ่บุญให้ ไปถึงโยมจะเป็นผู้นำเดินตามธรรมะอยากให้ลดละ
นี้เออสภาพมันเป็นอย่างนี้กับสภาพตรงเนี้ยหนูรู้สึกว่าโอเคมากเลยเหมือนเราเหมือนเราไม่ใช่คนป่วย
อ่า ใช่ใช่อ่า
แล้วพอแบบเออพอแบบคุยกับพี่
สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ สายตรงโควิดเพชรบุรี ศูนย์ สามสองสี่ศูนย์ ศูนย์ศูนย์เก้าเก้า ฟรีตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง